สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ อันความจริงนะว่าสิพากันเตรียมเมื่อขายตลาดแต่ประมาณสี่โมงพู้นแหละพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
สี่โมงห้าโมงเช้าเว้ากันกับอีแม่อีแม่เพิ่นสิเมื่อก่อนสิตื่นก่อนซอนประมาณสี่โมงเนาะ
น้อย มาถึงไม่พลาด
เพราะว่าถ้าเฮาเมื่อห้าโมงเช้านะมันสิแบบเขาเจ้านั่งเบิดแหละบ่อนนั่งนะมันสิบ่มีแหละ
ไม่เผาแต่จอดเออ
และบัดที่นี่นะพอดีว่าอัน มีเอื้อยเราซื้อมา เออเว้าผิด <laughs> ขออภัยค่ะ มีเอื้อยเราแชตมาซื้อซอยเนาะมาอุดหนุนอีแม่ มีทาง เอฟ ซี สาวสุยแล้วก็มีอันคุณพี่อีกคนหนึ่งเนาะของขายอีแม่ก็เลยเบิดพอดีทุกคน
ขอบคุณหลายๆนะจ้า ที่สนับสนุนยายรุ่น <laughs> ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยนะจ้า
เฮ้ ขอบคุณมากๆนะคะเนาะที่
แต่ว่ามันเหลือแต่ผักหอมเลยสิเลยไปเก็บผักอีตู้ผักอันนี้มาตื้มผักขี้เหล็กมันสิมาขายตลาด
ที่ซอยอันอุดหนุนบักมี่แล้วก็เป็นทั้งหัวมันแล้วก็มีทั้งผักหอมอีหยังเพิ่นเหมาเบิดเลยเนาะสรุปของขายอีแม่เบิด หักตื่มอันพอตอนกลางคืนนี่อีแม่เรานอนได้ซ่อนก็ไปนอนเนาะเราบ่ฮู้เพิ่นเลยไปเก็บผักแพรวอัน
ลูกมาหมู่กระเตียมได้สิเมื่อ ไปเก็บผักอีตู้เก็บผักแพรวเก็บผักขี้เหล็กอีก
ผักขี้เหล็ก แล้วมันก็ยังอยู่พี่น้องเนาะแล้วเราก็สิเมื่อตลาดปะ เดี๋ยวอันนั้นเราสิปาไว้นี่เนาะที่เขาเจ้าเหมาแล้วเราก็สิเมื่อขายนะคะ เขามาฮอดตลาดแล้วทุกคน อุ๊ย อากาศเย็นเย็นขี่รถมานี่นะ ชาเบิดหู
บ่ ก็เลยมันบ่มีว่าจะจังว่าอยากสั่งไปหาเพิ่นนั่น
ลงเอาน้ำมัน เออสั่งไปหาไผ
เย็นคอเย็นหน้าเย็นหลังเด้อพี่น้อง มื้อนี้ของขายแม่บ่อันนั้นแล้ว มีเม็ดหนึ่ง เราสิไปฝากพี่น้องเราขาย อืม อันนี้เขาเจ้าขายเห็ดนางฟ้า
เก้าบาทเก้าบาท
<laughs> กบเขียดพี่น้องสามารถเลือกได้เลยเนาะ ผักนี่ผักสดๆอืม ป๊าด หมูเราคือขายดิบขายดีแถวพวกเนี้ยคนหุ่มผึกๆ
คนหุ่มคือคือขายดีเนาะ
เออขายดีทุกอาทิตย์เลยได้หันแล้วหัน
เออหมูใหม่เด้
แม่นอยู่
เอาใส่เดียวกันกับตูบ่
อุ๊ย อันนี้เห็ดบดทุกคน มีทั้งแบบซอยแล้ว แล้วก็แบบบ่ทันได้ซอย มีบักกะทัน ส้มผัก ผู้คนอย่างหลายอยู่เด้อ
เออไปเอาไป
นี่ค่ะ ขายลูกชิ้น แม่กล้วยหอม
อยากจะเบิด
อยาก
มีแต่ได้กล้วยหอมนะ
อยากได้เบี้ยมันพุ่นเมื่อปลูกนะคะ
โอ้ยกระเดือดหกก็สั่งเล่าหอยเบี้ยมันก็เนาะ ตอนเราขายหมามันคือมาปลูกยามแรกบ่
นั่นนั่นบักเพชร
เสียอยู่บ่มากล้วยแล้ว
วีละเท่าไหร่แม่ยาย
สาวทุ่งละสาวเฮ้ยทุ่งละสาว
แม่ยายมากล้วยหอมมีเท่าไหร่
วีละสาวบาท
นี่เงินเฮามีอยู่สามบาทเลือกดูแม่
ลายวี
กล้วยจ้าละท้องเท่าไหร่น่ะ
ทุ่งละสาวทุ่ง
เดี๋ยวเดือนหกนะซ้อนสิสั่งเบี้ยน้ำเรามาอันมาปลูกเนาะทุกคนเพราะว่าเบี้ยมันเราก็ขาย นี่ เราน่ะเป็นคนบ้านท่า
เออขอบใจขอบใจ
นี่จ้ะ
เบี้ยมาพริกแล้วนะ
<laughs> อุ้ยเบี้ยบักเพชรผักกาดยังเราปลูกอยู่ดอนอยู่ยังเบิด
เตะยี่นะห้างนะ
สาวบาท
ปะได้แม่บักเพชรทางหนาจ้ะค่ะ ปาดคนพี่น้องหานขายของซ้ำแต่ก่อนมันสิมีหานพ่อใหญ่อันหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะเราบ่ได้มาขายแล้ว บักเพชรของเจ้าของปลูกนะบ่ทันได้เป็นอยู่บ่ทันได้ใหญ่ซ้ำ <laughs> เออเนาะป้าก็ต้องเว้าแนวนี้แหละเนาะ <laughs> เออ ทงเท่าไรนะแม่ เลือกได้เลยนะทุกคนบัวสิเป็นบักเพชรขาวหรือว่าบักเพชรอันนี้หรือว่าบักเพชรอันนี้ เนาะ แล้วกระเทียมแล้วก็ไข่ เมื่อวานนี่ทอนเงินให้ป้าพีชด้วยค่ะ ป้าแพง
ทอนเท่าไหร่ขายยัง
ทอนสหบาทปกติทอนเฮาคิดว่ามันเป็นเหรียญสิบค่าขนม มื้อนี้จะสิให้เรา
โอ้ยว่าสิซื้อมาพริกเมื่อขัว
เอาไหม แม่ <laughs> มีไหม
ยังขึ้นหนีเธอได้สองร้อย
มีแพ้
หนีเขาเก็บเด้อ
ลงไปมื้อนี้บ่ให้เขาบ่ มักถั่วนะมันเริ่มอึดแล้วป้ารวยแล้วบ่เก็บเขามาขาย
หน่วยเราบ่เก็บกระยาแล้วแหละมันถั่วเรางามบ่งาม
เพราะว่าอาทิตย์นี้บ่ค่อยมีคนมาลงหมักถั่วเลยนะทุกคนอุ้ยแม่ เฮาก็บ่ฮู้เมื่อแล้วบ่ นั่นเฮาเห็นบักกล้วยนะหั่นนะ ย่างไปเบิ่งดู คืองามแท้ แนวนี้แหละคันเฮาซื้อแล้วมันก็สิมักเห็นอีกร้านหนึ่ง อุ้ยแม่
ฮะสห้าบาท
งามเด้
ชื่อแรกเลยเด้
เฮาตื้มอีกห้าบาทบ่ได้
แซ่บไดแซ่บได
เอาแซ่บซื้อของแม่เจ้าเลย
เอ๊ะ
มาบ่ฮอด
แม่เราบ่นั่นน่ะ
บ่ค่อย
อ๋อ
ของนายแพงบ่แม่นแม่ค่อย
เอา
ก็แม่จำแม่เจ้าหรือว่าแม่เจ้าแหละ ผมมาคือพูดแล้วก็ยังยังอยู่
อ๋อได้หมักถั่ว
เด็กเถอะพูดอันนั้นสามอย่างสามมัดเช้าบาท อะไรวะได้ได้
อีหยังเคยเบี้ยมันคือเครือบ่นะ
เบี้ยเครือเครือห้าบาท
นะ หมู่นี้พี่น้องเขาเจ้าดูดู มันต้องขายแบบนี้ขายง่ายขายไวขายดีนี่ สามมัดสาวบาทไปเลยค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็แถมไปเลย เพราะว่าหนานี่มันเป็นหนาที่พักหลายเนาะ ผู้คน
โบกไว้
รู้ว่าเห็นกระเตก
บ่ไล่แทงเขาก็บอกว่าไม่ใหญ่โลด
ทาง เอาสองว่า
ทงจักบาทเฮ้ย สิบบาทเอาโลดสิตื้มให้นี่ มือ ไม่เทียงก็มีเห็นบ่ทันชุก ชื่อหมู่คนว่า
แม่เฮามีอยู่เจ้าจักถุง
เอาท้องเดียวแล้ว
เอานี่เอ้ย
เพื่อกินเบิดน้ำเฮาก็ยังหลาย
ใจขอบใจ ไม่ใช่เอาทงได้มาใส่
กอกร้านละทงเท่าไหร่
ถุงละสิบบาทค่ะซื้อเลย ขอบใจเด้อ
อันนี้สิบบาท
<laughs> เครียดนะคือจะว่าอยู่ท้องพุ่น
ขายแล้วก็ซื้อโม่ ขายของมันขายมีเบิดเลยพักหอมพักให้เลย มีเงินทอน
ป้าแม่
บ่มีจะไปร้อยเฮีย
นี่อู้ อู้แม่เฒ่า เบิ่งในพี่น้องรถนะว่าแม่นงานบุญพระป่า อันนี้รถคือเขาเจ้ามาตลาดแล้วก็เมื่อนำแล้ว เอียง
บ่บ่ได้มาวัดบ่มันจะมาขายเครื่องนะ
ผู้ รถนะหลายแฮงเพราะว่าทางนี้มันเป็นทางเขา ปอดมาแล้วยูทูบเบอร์แห่งบ้านนาคำ <laughs> ป้าสมนาขาวแท้
มาแต่เช้า
เศร้าบ่ในมื้อนี้แล้วมาสวย ตะกี้ว่าสิมาแต่สี่โมงเช้าพุ่น
ว่าซีซั่นบอกให้เอาอันนั้นไว้ให้
เอาอย่าง เบิดแล้วค่ะ
เอา
<laughs>
จะว่าเบิร์ดยังไว้วะ
เอาเบิดแต่เมื่อคืนนี่
เอาสิ
แม่น
แล้วเบิร์ดเล่นมาไฟนะ
เบิดแล้ว
เอา
<laughs>
ทันทีทันใด
เบิดตั้งแต่บ่ทันได้มาลงตลาดเมื่อคืนนี้เขาเจ้าแซดมาเมาในอีแม่ นี่
เมื่อและอันนี้นะ
มันสิลงเอาหน่อไม้อยู่เฮือน
สิลงเมื่อเฮือน ป้าดนี่เด้พี่น้องห่านขายเครื่องนะหลายคนก็ย่างหลายอยู่นะแต่ว่าคนสิแบบประมาณไปๆมาๆอยู่บ้านสวรรค์เขาเจ้าจะมีงานสมโภชพี่น้องเขาเจ้ากำลังประกาศอยู่ตอนนี้อืม
ค่ะลูกห้ายังจะออก
บักม่วงน้อย
มึงน้อย
แต่กินดูแฮง
นี่นะ
พี่น้องมึงในเสื้อดำแล้วยอมตัวเดียวนี่
เอามาปลามันเออชุดนั้นมันดับเลย
เอาอ๋อตัวที่จะบอกมันกลต้นนะ
เออนี่แหละอันนั้นมานะ
น่ะ ถ้าแม่นยอมแต่ฝุ่นก็แล้วแล้ว
เออน้ำข้ามสองโลไปไปแล้ว
ไปยัง
เอาหน้าลงเพื่อนหาปั๊มไม่ช่วยปะ
อันนี้บักถั่วบักแตงค่ะอุ๊ยขายข้าวผัดค่ะ
อย่าเฝ้าแป๊บนึง
สบายดีพี่น้อง
สาวดอกไม้ <laughs> แล้วนะลงตลาดทุกอาทิตย์
โอ้ยเรียนผมหมด
นี่
เข่าแล้วเจ้านะ
ขายดีอยู่ แต่ละอาทิตย์นี่เบิดทุกอาทิตย์เลยบ่
ลงผู้ทิศ
ขอบใจเอายังก็เอาพักเห็นบ่
เส้นเส้นเส้นเนาะ
สะอ่อนอยู่เฮือนเรา
สาม
อยู่หน้าตลาดเลยทุกคน
โอ้ยเฮ็ดทอนอันนั้นอยู่ผู้
อิหยัง เขาซื้อเบิดแล้วบ่จักเฮ็ดดังผาด เนาะแม่ ไปยัง
สั่งยังบอกหมดแล้วก็จนได้ขายเลยนางผ้ากะ
มองไผ่
กะถาขายรุ่นต่อไปจักเจ้าของบ้านใด
ไม่โกบเลยนะชอบมันโกบห้ามความผม
อืม โหมาฟังอีกก่อนเด้อ แล้วใครอย่าง
จักแล้วเฮ้ย
อืม
แม่นแม่น
<laughs> ให้ออกเมื่อ
เออกิน
มาแล้ว มาแล้ว เสียงหมูห้องแซวแซวอยู่พี่น้องลงมาแบ่เฮือนเนาะ สิพากันมาฮักเอาหน่อไม้อยู่เฮือน โอ้ยต้นอันเฮาที่แพงนักแพงหนาตายโคโล บ้านไม่ได้เข้ามานอน แหนงมันบ่ ปาดน้ำหมอกลงแห้งแห้งพี่น้องอันหญ้าตามเดินเฮือนนี่นะเปียกเบิด น้ำหมอกแห้งแบบนี้พักงาม
มาแปะก็จะงามค่ะค่ะ อ่ะก็มุ่งกันออกเชยเนาะ มันได้มาเอามาเป็นเฮียงกันและจ่าย
อุ้ยเก็บบ่นี่
บอก
เอา พี่น้องบ่เนี่ยหมางูเงี้ยว ไว้เอาเสื้อเอาแนวมัน นี่ <coughs> พ่อสวรรค์เขามาตัดไม้มือก่อนที่ออกไปเฮ็ดหัวบ่ อันนี้มันก็เลยหกค่ะแล้วสิมาหักหน่อไม้ป๊าดบ่ได้ก่อหน่อไม้ จึ้งแฮงมันหกบ่แม่นหยังดอก
มันแน่เนาะเขาไม่ทางให้สิออกมาใหม่เลยแต่ค่ะ
เอาผ้าเข้ามาทางไปซะแม่
มึงแน่นะไม่แล้วนะ
ไม่ใส่
ก็อันนี้มันแน่มันถึงเป็นไม้อยู่ด้วยละคุณ
อืมบ่ได้เข้ามา
บอกมาเอาบ่าบ่มาเอา
ตอนลังหันก็บ่ได้พ่อสิเข้ามาให้เบิ่งเนี่ยโอ้ย แนงหน่อไม้
มันแน่นะ
มันอยู่เทิงพุ เบิ่งแถวลุ่ม
ทางก็ไปทาง
อืมนี่ ระวังมาโสดใส่หัว
อืม
เกือบ
อันนั้นได้สัก
อันนี้จ้องลงมาโลด
ชูมัน บ่จะจ้องแล้วยังมันออกต่อมันเห็นดิ
เอานี่ปัดเอา
มันแหละมันแตกแนงเลย ปาดชู
บ่อยากแต่ว่าเธอนี่เสียเมื่อหนึ่งใส่ธงไว้พี่น้องเพราะว่าหน่อไม้มันเริ่มอึดแหละ
มันแหละก็ยาวไปแขนนี่
มันในพี่น้องอันบักใหญ่หนึ่ง
รวบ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 
<coughs> อันซ้ำแขนนี่
มันได้นำสุ่มก็มาหดมันอู้ยมาทางก็สั่งไปเก็บนะแม่
ส่วนอีพอมาทาง
กูจะเลี้ยงนี่
อะ
กูยัดถึงบ่ใจ บัดมามันบ่ไปนะมึงพอสิให้ได้ห่ะ
<laughs> แหนงหน่อไม้พี่น้อง สาวมุ้ยสิไปกรุงเทพอยากปลาลูกเต่าไว้ให้เลี้ยงโอ้อยากเลี้ยงเด้ <laughs> เจ้าของหาเองบ่ได้
โอ้ยเอานะแม่
ฮักหน่อไม้ค่ะ ตัดให้มันแตกมันออก
อื
ปอดโถ
เขามาทางมันยังบ่ว่าง
ที่ไหนยังอยู่แนงหนึ่งพี่แม่ เต็มกำอีแม่ไป
บักหลายๆผู้กอง
พี่น้องอันนี้ห้างนิ่มเบิ่งนะมันอยู่ในกอไผ่แล้วมันตกลงมา โอ้โอ้โอ้ นี่
เอาอันนั้นไม่ได้ใส่จากอยู่ใส่เนาะ
หน่อไม้พี่น้องหักแป๊บเดียว ห้างยังแม่น
มันแม่มันคูลงมาแม่มันดุกินหมดแล้ว อืมสิได้ละ
มีแต่เหี่ยวใหญ่ๆปีนคือสิได้หาอยู่ปีที่แล้วมันบ่มีลูกมีแม่มัน
อืมมันบ่มีแม่มัน
ได้แหนงสันมันอีแม่บ่เห็น ปกติก่อเดียวมันก็กลุ่มแหล่งบ่กลุ่มหยังเนาะตอนเฮาอยู่กะ คนใหญ่หนีออกแต่มัน
ได้ขายหมดแล้ว
และบัดที่นี้อยู่หน้านะก็เอาไปปลูกพี่น้องแต่ว่าน้ำมันบ่ได้หด
มันไก่หนังไปสิดูหู
ลังหนึ่งนะปลูกอยู่ในสวนอ้อยก่อหนึ่งนะก่อหนึ่งนะปลูกอยู่ข้างเราเพราะมันไกลน้ำซ้อน ชิมใช่บ่ทันแล้ว อืม อืม ได้บักหลายหนึ่งนี่
ไม่ใช่ในสระแมงยาม
เนี่ย
ฮะ
ทุกคนนี่ ได้เต็มหม้อบักใหญ่ๆผู้ใดนี่ปั๊บปะ โอเคทุกคนคลิปนี้ซอนก็คือสิได้ขออนุญาตลาแหละเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายด
สบายดีพี่น้องี
พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะไป
ทักทายทั้งสู้ เบิดคือเก่า